เราจะใส่ยานะครับ อันนี้จะเป็นเปิดตาดอกนะครับ คู่สีบีกินบีกันครับ 2 ขวดนะครับ 2 ขวดบีกินบีกันนะครับ ใส่ไปเลยครับ ใช้สำหรับเปิดตาดอกมะม่วงนะครับ เปิดตาดอกมะม่วงครับ ตอนนี้ปีนี้เราจะบวกกับสารพ่นบนไปเลยนะครับ สารพ่นบนของมะม่วงนะครับ ทีนี้ประหยัดต้นทุนเนาะ ดีกินดีกันนะครับ น้ำจะออกสีเหลืองๆกับสีเขียวนะครับ ประมาณนี้ ครับ บวกยาฆ่าแมลงยากันเชื้อราใส่ไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัว ครับ นี่ครับ นี่เป็นสารมะม่วงนะครับ สารมะม่วงเราก็ใส่ไปตัวเลย สารพ่นบนนะครับ ตัวนี้เป็นสารพ่นบนนะครับ ไม่ใช่สารใส่ลุ่มเด้อ สารพ่นบนนะครับ 1 ลิตร ต่อน้ำ 1,000 ลิตรนะครับ เปิดตาดอกไปตัว บังคับให้มันออกดอกไปตัวนะครับ สารพ่นบนครับ ฆ่าแมลงครับ ฆ่าแมลงวันนี้จะเปลี่ยนไซเปอร์ 35 นะครับ เชื้อราครับ เชื้อราจะเป็นนี้ นี่จะเป็นเฮกซะนะครับ เฮกซะโคนาโซล รวมกันไปเลยครับ ใส่รวมกันไปเลย ประหยัดเวลาประหยัดต้นทุนครับ ใส่เข้าไปเลย เรียบร้อยครับ พร้อมพ่นเปิดตา แล้วก็พ่นสารนะครับ มะม่วงครับ โอเคครับ